ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ปกครอง และก็สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนถนอมศิษย์วิทยาทุกคน ก็พบกันครับกับคุณครูอีกนะครับ ในอีกหนึ่ง EP นะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็เรียนถึง EP ที่ 14โทษทีครับ EP ที่ 13 นะครับ สัปดาห์นี้เรามาเรียนเป็น EP ที่ 14 นะครับ ใน รายวิชาศิลปะชั้นป .6 นะ ศิลปะกับวัฒนธรรม นะครับ ยังอยู่ในหัวข้อของศิลปะกับวัฒนธรรมคือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับที่ 3 นะครับ วันนี้ครับคุณครู ก็นำเอาคำสำคัญคำหนึ่งนะครับ มาเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ได้คิด นะได้คิดได้วิเคราะห์ ได้พิจารณา นะครับคำว่าอิทธิพล อิทธิพลนะครับ เด็กลองนึกสิครับว่าคำว่าอิทธิพลเนี่ยความหมายหมายความว่าอย่างไร นะโอ้อิทธิพลของเมฆอิทธิพลของฝนนะแล้วผลมันเป็นอะไร แล้วผลมันเกิดขึ้นมันเกิดจากอิทธิพลมันเป็นยังไง นะอิทธิพลของคนนะเอาเป็นว่าคุณครูไม่บอกแล้วกัน นะไม่บอกแล้วกันครับว่ามันหมายความว่าอะไร คิดนะครับ วิเคราะห์สืบค้นหามา แล้วเขียนความหมายตรงนี้ครับใส่มาท้าย ใบงาน ที่ให้ไปนะครับนะ ทีนี้ ไปดูครับนะ คุณค่าของความสำคัญ นะคุณค่าของความสำคัญ นะที่ คำว่าอิทธิพลเนี่ยนะครับมันมีคุณค่า มีความสำคัญอย่างไร นะครับโอเคเป็นว่าเอาเด็กทำแล้วกันตรงนี้นะให้พวกเราทำแล้วกันให้พวกเราคิดวิเคราะห์แล้วกันนะมันสำคัญอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างมาได้ก็ดีนะครับนะทีนี้ต่อไปครับนะ ถ้าตามหลักจริงๆแล้วที่เราเรียนกันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาบอกว่างานศิลปะนะครับนะ หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างนะครับขึ้นมาเพื่อและจับต้องได้ด้วยนะฮะจับต้องได้ด้วยกินพื้นที่ในอากาศนะครับถูกสร้างจากน้ำมือของมนุษย์จากมันสมองจากจินตนาการของมนุษย์เรา นะครับนะสร้างขึ้นมาเป็นโน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ นะครับนะกินพื้นที่ว่างในอากาศเนี่ยจับต้องได้เลยแหละนะเป็นลักษณะมิตินะฮะก็จะมีอย่างเช่นจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมนะฮะเราก็เรียนกันมาพอสมควรแล้วแหละเรารู้ความหมายพอสมควรแล้วแหละนะครับนะ งานทัศนศิลป์เนี่ยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์นะครับในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราด้วย นะครับอย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้ก็ใช่นะเราต้องนั่งนะเราต้องเตียงนอนเราก็ต้องใช้นอนเนาะจริงแล้วเรานอนกับพื้นก็ได้ แต่ว่าทำไมเราต้องมีฟูกต้องมีที่หลับที่นอนนะก็เพราะอะไรครับมันอำนวยความสะดวกนะในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นความหมายของมันก็คือ เพื่อประโยชน์ในการใช้สอย ในชีวิตประจำวันของ มนุษย์เรา นะครับ ไปดูครับเรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่หนึ่งครับนะ บทบาท ของงานศิลป์ในชีวิต นะครับ และก็สังคม บทบาทของงานทัศนศิลป์หรืองานศิลป์ในชีวิตและก็สังคม มนุษย์เราเนี่ยนะเป็นสัตว์ประเสริฐนะครับอยู่ด้วยกัน มากมาย อยู่ด้วยกันได้นะครับใช้วัฒนธรรมใช้ประเพณีใช้อะไรกันหลายๆอย่างนะครับนะร่วมกันได้ นะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับนะบทบาทของงานทัศนศิลป์ ในชีวิตและสังคมเนี่ยนะฮะถูกสร้างขึ้นมาหล่อหลอมขึ้นมาทำขึ้นมาก็เพื่อเหล่านี้นะที่พูดไป เพื่อความเป็นอยู่นะครับนะเพื่อประโยชน์ ในการเดินดำเนินชีวิตของมนุษย์เราเองนี่แหละ นะครับเด็กไปดูครับ อันที่หนึ่งครับนะ มนุษย์นะครับนะได้ประโยชน์นะได้ประโยชน์ หรือมนุษย์ สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ นะฮะจากศิลปวัฒนธรรมเนี่ยนะ เป็นผลิตภัณฑ์ ของสิ่งเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งของเครื่องใช้นะครับนะที่มนุษย์สามารถนำมาประยุกต์ ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ นะอย่างเช่นครับเด็กๆต้องการตุ๊กตา นะฮะเราสามารถทำได้ไหม เราสามารถทำได้ สร้างตุ๊กตาขึ้นมานะครับจากวัสดุธรรมชาตินะเอาผ้ามานะครับเอานุ่นมานะครับเอาปุยฝ้ายมาเอาใยสังเคราะห์มานะครับเอามาประกอบนะ นำมาประยุกต์นำมาใช้นำมาให้เด็กนะเล่นได้ นะเอาดินนะครับเอาดินมาปั้นรูปปลานะฮะปั้นรูปปลา นะเอา ใบ มะพร้าวมาสานเป็นปลาตะเพียน นะครับเอาใบตาลเอาใบมะพร้าวเอาใบจากนะมาสานเป็นลูกตะกร้อเตะเล่นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการนำมาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์นะฮะในชีวิตประจำวัน ของบุคคลบางกลุ่มนะครับต่อไปอันที่สองลูกอันที่สองนะ เป็นประเภทที่อยู่อาศัย นะครับนะถามต่อไปว่าบ้านเนี่ยมีความสำคัญไหมบ้านเนี่ยเป็นศิลปะไหมเป็นงานศิลป์ไหมเป็นมนุษย์สร้างลูกเอาไว้นะครับเอาไว้ประกอบการอยู่อาศัยของมนุษย์ นะมนุษย์เราเมื่อสมัยก่อนก็อย่างที่เคยพูดให้พวกเราฟังว่า มนุษย์เราเนี่ยยุคเก่าๆยุคมนุษย์ถ้ำยุคดึกดำบรรพ์นู้นย้อนกลับไปเยอะแยะมากมายครับไกลเหลือเกิน นะ บ้านเรือนไม่มีนะฮะแม้แต่ผ้ายังไม่มีใส่เลยเปลือยกายอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับนะเปลือยกายอยู่ด้วยกันไม่มีไม่รู้สิไม่รู้ว่ามีศีลธรรมไหม ไม่รู้มีวัฒนธรรมไหมก็คงยังจะไม่มีนะครับมีความอายไหมก็คงยังจะไม่มี ทีนี้นะฮะมันก็พัฒนาการไปเรื่อยๆความเจริญรุ่งเรืองนะครับสติสัมปชัญญะสมองต่างๆก็พัฒนาจากอยู่ในถ้ำก็มีบ้านมีเรือนอยู่นะฮะจากที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็มีความอายก็ต้องหาผ้ามาปิดหาใบไม้มาปกนะให้มันมิดชิดนะ หนาวก็หา ใบไม้หาหนังสัตว์มาห่มก็อบก็อุ่นทำยังไงมันถึงจะมีสิ่งของทำให้อบอุ่นถาวรก็คิด ค้นคิดหาวิธีการ นะครับนั่นแหละนะฮะเป็นประเภทที่อยู่อาศัยหรือใช้นะใช้ ต่อไปครับนะอันที่สามลูกนะเป็นสิ่งของตกแต่งสถานที่ ถามต่อไปว่าเด็กเคยเห็นไหมนะครับเคยเห็น ช่อฟ้าไหมลูกช่อฟ้า ช่อฟ้าอยู่ตรงไหนของโบสถ์นะ ช่อฟ้าลักษณะเป็นยังไง ช่อฟ้าเป็นยังไงครับ ช่อฟ้าลักษณะเป็นยังไงลูก ยังไงครับช่อฟ้าลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับช่อฟ้า ลักษณะช่อฟ้าเป็นอย่างนี้ครับนี่ เด็กๆเห็นที่ไหนครับลักษณะอย่างนี้ เห็นอยู่บนหลังคาโบสถ์นะครับนี่คือช่อฟ้า นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งของตกแต่งสถานที่นะครับตกแต่งให้เกิดความสวยงาม แล้วก็จะมี พวกใบละกาพวกซุ้มต่างๆนะครับที่เขาเอาไปตกแต่งบริเวณโบสถ์ นะบริเวณโบสถ์ถามว่าตกแต่งไว้ทำไม เด็กจะเห็นนะครับว่าหลังจากที่โบสถ์สร้างเสร็จจะถูกฝังเขาเรียกอะไรเขาเรียกฝังลูกนิมิตใช่ไหมฝังสีมาฝังลูกนิมิตนั่นแหละนะเด็กๆเห็นไหมครับลูกนิมิตเนี่ยใหญ่มากนะพวกเรากราบไหว้บูชากันถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะและทีนี้เอาไว้ที่โบสถ์นะไว้ที่โบสถ์ก็เอาไว้นะเอาไว้ บริเวณกลางโบสถ์1ลูกบริเวณรอบๆโบสถ์อีกนะครับ8ลูกเป็น9ลูกนะเป็น9ลูก ทีนี้พอฝังลูกนิมิตเสร็จ ถ้าหากว่าไม่มีสิ่งของมาประดับตกแต่งคุมเอาไว้ นะครับสิ่งที่เรากราบไหว้ก่อนหน้านั้นมนุษย์ก็จะเดินข้ามไปข้ามมาถือว่าไม่ศรัทธาไม่เคารพหรือจะรู้เท่าไม่ถึงการก็แล้วแต่ นะครับมนุษย์กลัวเป็นเช่นนั้นนะฮะก็เลยเป็นไงครับนะหาสิ่งของนะครับมาประดิษฐ์นะเอามาครอบเอามาตั้งเอาไว้ให้ถาวรเลยนะตรงนี้เป็นลูกนิมิตนะเวลาใครเดินมาเดินไปก็จะต้องไม่ได้ข้ามประมาณนี้ก็สามารถเป็นสิ่งประดับตกแต่งได้ด้วยนะครับต่อไปนะครับอันที่ 1.4 เป็นอาชีพเป็นอาชีพเด็กๆเห็นไหมครับ เป็นอาชีพเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นจิตรกรเป็นครูสอนศิลปะก็เป็นอาชีพนะเป็นศิลปินก็เป็นอาชีพ นะเป็น ผู้ที่ปั้นนะฮะปั้นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆก็เป็นอาชีพนะเด็กจะเห็นนะครับบ้านเราเห็นได้ชัดเจนครับที่คลองไผ่ หรือไม่ก็ถนนสายบายพาสนะก็จะเห็นเป็นบางที่ก็จะมีแกะสลักพระด้วย หินทราย แกะสลักรูปกลมๆเป็นหินทรายเรียกว่าลูกนิมิตแกะสลักเสมาธรรมจักรก็ถือว่านะครับถือว่าเป็นอาชีพได้ด้วย นะต่อไปครับเป็นอนุสรณ์สถาน อนุสรณ์สถานก็ อย่างเช่น ถูกสร้างขึ้นมานะครับเป็นเรื่องราวของประติมากรรมคือการปั้นนะครับประติมากรรมคือการปั้นอย่างเช่น คุณหญิงโมนะฮะท่านมีคุณงามความดีแด่นครราชสีมา นะฮะท่านก็จะถูกปั้นนะครับปั้นขึ้นมาให้พวกเราได้กราบไหว้ นะครับให้กราบไหว้ นะ ก็เป็นอนุสรณ์สถาน เด็กๆลองสังเกตดูครับว่าโรงเรียนเราก็มีนะฮะรูปปั้น นะรูปปั้นตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า หรือไม่ก็ไปที่หน้าอำเภอก็จะมีรูปรัชกาลที่5รัชกาลที่6นะมีรูปคุณหญิงโม หรือท่านท้าวสุรนารี ให้พวกเรากราบไหว้นั่นก็เกิดนะฮะเกิดมาจากเป็นอนุสรณ์สถานถูกสร้างขึ้นมานะจากมนุษย์เพราะฉะนั้น หลายต่อหลายครับเป็นบทบาท เขาเรียกว่าบทบาทเลยนะฮะ ที่เราสามารถนะใช้งานศิลป์นะครับ ให้เกิดประโยชน์กับ ตัวเรา ครอบครัวชุมชนนะหรือที่เรียกว่าสังคมได้ นะครับ เด็กๆครับถ้าหากว่าเราเล็งเห็นคุณค่าความสำคัญนะฮะของคำสำคัญเหล่านี้เห็นคุณค่าของศิลป์เห็นคุณค่าของวัฒนธรรม นะเห็นคุณค่าในสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะ ก็แสดงว่าพวกเรานั้น นะก็ยังเกิดนะเกิด ความศรัทธาในเรื่องของวัฒนธรรมอยู่ ก็ยังไม่ถูกกลืนหายไป นะครับท้ายนะฮะท้าย EP นี้ก็จะมีใบงานให้เด็กทำ นะช่วยตอบความหมายของคำว่าอิทธิพลมาด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ครับโชคดีเจอกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ